คำศัพท์โบราณสุภาษิตโบราณ
สวัสดีค่ะทุกคน ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ มาดามเปิ้ลไม่ว่างจริงๆต้องขออภัยด้วยนะคะ มีหลายๆคนหลังไมค์เข้ามาถามมาดามเปิ้ลจังเลยว่าเฮ้ยมาดามเปิ้ลหายไปไหนวะ ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นมาทำคลิปมาแบบออกมาพูดเจ้ยแจ้วเหมือนอย่างที่เคยๆไปไหนมาเป็นอะไรหรือเปล่ายังไงนะคะ ยังอยู่ดีมีแฮงเด้อ <laughs> วันนี้มาแล้วนะคะ วันนี้หาเวลาว่างมาทำคลิปให้เพื่อนๆ คลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับทฤษฎีนะคะในเรื่องของสูตรชงกาแฟต่างๆเนี่ยมาดามเปิ้ลก็แชร์ไปหลายๆสูตรแล้วนะคะ ส่วนอันไหนที่ยังติดค้างอยู่เดี๋ยวมาทำให้อย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้ที่ทำคลิปเกี่ยวกับทฤษฎีเนี่ยคือมีหลายๆคนเหลือเกินเข้ามาทักมาในไลน์ขอความรู้นู่นนี่นั่นอย่างนี้นะคะ มาดามเปิ้ลก็เลยจดเป็นหัวข้อไว้แล้วก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ซึ่ง หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือปัจจัยอะไรที่ทำให้ร้านเราขายดีนะคะ ตั้งแต่ตอนที่มาดามเปิ้ลเปิดร้านนะคะ เปิดร้านแล้วทีนี้พอขายดีขายดีขายดีเนี่ยไม่ว่าพอจะมีร้านไหนร้านนู้นร้านนี้เข้ามาใหม่ก็แล้วแต่ทำไมอ่ะทำไมร้านมาดามเปิ้ลยังขายดีทำไมร้านมาดามเปิ้ลยังอยู่ได้คำถามนี้ตลอดมาดามเปิ้ลจะเจอคำถามนี้ตลอดบางครั้งลูกค้า ออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปแล้วเขาแล้วเขาแล้วเขากลับมาบ้านเนาะเขายังเห็นร้านมาดามเปิ้ลเขาก็งงไงเฮ้ยพี่ยังอยู่อีกเหรอร้านอื่นล้อมพี่ไว้เต็มไปหมดเลยนะทำไมพี่ยังอยู่นะคะทำไมพี่ยังขายดีพี่มีเคล็ดลับอะไรพี่เลี้ยงกุมารทองหรือเปล่า <laughs> ไปถึงนั่นเลยนะคะมันมี เทคนิคส่วนตัวที่มาดามเปิ้ลใช้ตั้งแต่เปิดร้านจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังเป็นเทคนิคนี้ที่มาดามเปิ้ลใช้อยู่ก็เลยจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะย้ำนะคะว่ามาดามเปิ้ลไม่ใช่เป็นกูรูผู้รู้อะไรไม่ใช่เป็นบาริสต้าไม่ใช่แบบเป็นคนที่โอ้สุดยอดเลิศเลอไม่ค่ะไม่คือเอาในส่วนของมาดามเปิ้ลนี่แหละมาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะคะโดยเฉพาะมือใหม่มือใหม่ควรฟังไว้นะคะหรือมือเก่าแล้วเก่าแล้วแล้วก็แล้วแต่ก็ลองฟังเป็นความรู้เพราะว่าบางความรู้บางอย่างเนี่ยพอคุณฟังไปแล้วคุณอาจจะคลิกขึ้นมาเฮ้ยเออว่ะทำไมเราไม่ทำแบบนี้วะอย่างนี้ก็ได้นะคะก็หัวข้อก็คือปัจจัยที่ทำให้ขายดีนะคะข้อแรกเลย มาเลยนะข้อแรกแล้วนะข้อแรกเลยที่มาดามเปิ้ลขายดีคืออะไร วัตถุดิบมาดามเปิ้ลให้ความสำคัญกับวัตถุดิบมากนะคะวัตถุดิบไม่ว่าคุณจะชงอะไรนะใส่นมข้นนมจืดสามสิบมิลลิลิตรตักน้ำตาลมาสองช้อน ร้านอื่นเขาก็ทำค่ะ แปลกประหลาดกว่ากันตรงไหนคะร้านอื่นเขาใส่น้ำตาลสองช้อนใส่นมสามสิบมิลลิลิตรคล้ายๆกับเรานี่แหละไม่ได้ต่างกันมากนะคะเอาแล้วทำยังไงอ่ะทำไมอ่ะทำไมถึงอ่ามีมีหลายคนที่เข้ามามาดูมาดามเปิ้ลเพื่อที่จะเอาไปเลียนแบบทำไมเขาถึงเลียนแบบมาดามเปิ้ลไม่ได้ ตรงนี้มาดามเปิ้ลขอแชร์นะคะวัตถุดิบสำคัญมาก คนที่เขาเข้ามาดูเราเนี่ยก็คืออ๋อยีป้าแกใส่น้ำตาลสองช้อนโต๊ะอ่านมข้นสามสิบมิลลิลิตรโอ้ยแค่นี้ง่ายๆเดี๋ยวกูเอาไปทำมั่งสุดท้ายเป็นไงคะไม่รอด นะคะเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้ว่ามาดามเปิ้ลใช้วัตถุดิบตัวไหนอยู่เขาเห็นแค่มาดามเปิ้ลใส่น้ำตาลเท่านี้ใส่นมข้นเท่านี้คุณคิดว่ามันเลียนแบบกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะมันไม่ได้ง่ายนะคะเพราะอะไรคุณไม่รู้ว่าฉันใช้ วัตถุดิบอะไรอยู่ฉันผสมอะไรอยู่ไม่งั้นก็เลียนแบบกันง่ายสิถูกไหมอีแค่ใส่น้ำตาลเท่านี้นมเท่านี้โอ๊ยร้านไหนเขาก็ทำค่ะแต่มันฟาดกันที่วัตถุดิบนะคะคุณใช้วัตถุดิบตัวไหนอยู่คุณผสมยังไงคุณสัดส่วนเท่าไหร่ตรงนี้ต่างหากที่ไม่มีใครรู้กับเราเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายคนเหลือเกินที่เข้ามาเพื่อที่จะ มาเอาไปเลียนแบบเพราะเห็นร้านเราขายดีเขาก็อยากเลียนแบบเขาอยากทำได้ กลับทำไม่ได้เหมือนเราเพราะอะไรก็เขาไม่รู้ไงว่ามาดามมันใช้วัตถุดิบอะไรอยู่ นะคะวัตถุดิบต่างกันก็ให้รสชาติที่ต่างกันเพื่อนๆจะใส่นมเท่ามาดามเปิ้ลใส่น้ำตาลสะบัดช้อนเท่ามาดามเปิ้ลมันก็รสชาติไม่เหมือนกันอยู่ดีเพราะวัตถุดิบต่างกัน นะคะเพื่อนๆก็ลองลองลองใช้วัตถุดิบตัวเดียวกันกับมาดามเปิ้ลดูแล้วลองกินเทียบกับกับวัตถุดิบตัวที่เพื่อนๆใช้ดูนะคะลองดูแล้วจะเห็นความแตกต่างว่าเออนั่นน่ะสิทำไมร้านเย็บป้าเปิ้ลกับไมแกขายดีจังวะประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นหนึ่งข้อนะคะข้อแรกนี่วัตถุดิบนะวัตถุดิบมันฟาดกันตรงนี้ทำไมบางร้านขายดีทำไมบางร้านขายไม่ดีนะคะอ่ะทีนี้ต่อมา ข้อที่สองนะคะต้องเขียนไว้เดี๋ยวลืม <laughs> อุตส่าห์เตรียมตัวมาอย่างดี <laughs> ทำไมร้านคุณทำไมบางร้านถึงขายไม่ได้คืออะไรสินค้าคุณไม่ตอบโจทย์เขาค่ะ เช่น <coughs> คุณขายของอยู่หน้าโรงเรียนอะหน้าโรงเรียนเด็กประถมอะคุณดันเอากาแฟโบราณไปวางขายตรงหน้าโรงเรียนประถมอะคุณคิดว่าเด็กมันจะกินไหม มีไหมเด็กมาสั่งพี่พี่เอาโกโก้โกโก้แก้วเท่าไหร่ยี่สิบห้าบาท หรือยี่สิบบาทเด็กไม่กินหรอกค่ะเด็กกินห้าบาทอยู่หน้าโรงเรียนไอ้โกโก้แบบถูกๆด้วยนึกออกไหมคุณดันเอากาแฟโบราณไปตั้งอยู่ตรงหน้าโรงเรียนไง <laughs> เออสินค้าคุณเลยไม่ตอบโจทย์หรือคุณเอาเอ่อชานมไข่มุกไปตั้งอยู่ตรงที่ กลุ่มคนละแวกนั้นน่ะเขาไม่กินชาไข่มุก เขากินกาแฟโบราณ ซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมฉันขายไม่ได้วะทำไมร้านนั้นเขาขายได้วะทำไมร้านนี้เขาขายได้วะสินค้าคุณกำลังไม่ตอบโจทย์ลูกค้าอยู่หรือเปล่าคะคุณต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะคือคือแถวแถวนั้นน่ะเขาไม่กินแบบที่เราขายอ่ะคุณนึกออกไหมเขาไม่ชอบในแบบนี้อ่ะนั่นแหละคุณคุณต้องต้องดูด้วยนะคือทำไมเราถึงขายไม่ได้สินค้าเราไม่ตอบโจทย์ลูกค้าค่ะลูกค้าเขาไม่อยากกินนะคะคือกลุ่มแถวนั้นละแวกนั้นน่ะเขาไม่กินแบบที่เราเราทำขายนะคะมันก็เลยขายไม่ได้นะทีนี้ข้อสามนะคะข้อสามทำยังไงอ่ะเราถึงจะขายได้ขายดี เอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณเห็นไหมเนี่ยคุณเห็นไหม คุณเห็นไหม เห็นไหมเอกลักษณ์เฉพาะตัว คุณต้องหาเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้ได้ มาดามเปิ้ลตั้งร้านอยู่เนี่ยข้างทางค่ะข้างทางข้างถนนเลยค่ะไม่มีอะไรเลิศเลอ perfect อะไรเลยร้านนี้แบบไม่มีที่นั่งสวยๆหรูๆให้ลูกค้านั่งนะคะลูกค้าที่มายืนซื้อร้านมาดามเปิ้ลต้องยืนตากแดดนะ เออไม่มีอะไรให้เขานั่งเลยแต่เขายืนทนเพราะอะไรหนึ่งมาดามเปิ้ลชงไวค่ะ ปุ๊บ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 เสร็จเรียบร้อยมัดถุงมัดถุงมัดถุงเสร็จอันนี้เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของมาดามเปิ้ลค่ะสองลักษณะบุคลิกท่าทางกิริยา มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะนะคะไม่ได้บอกว่าเพื่อนๆจะต้องไปแต่งหน้าทาปากแดงแปล้นเหมือนมาดามเปิ้ลไม่ใช่ค่ะคุณต้องหาเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณให้ได้ทำไมลูกค้าต้องมาซื้อคุณทำไมลูกค้าต้องมากินกาแฟร้านคุณคุณแตกต่างจากเขายังไงอะคุณต้องหาให้ได้อย่างมาดามเปิ้ลขายชามะนาวโซดามะนาวแดงโซดามะนาวอะไรก็แล้วแต่มาดามเปิ้ลขายสามสิบรอบข้างมาดามเปิ้ลขายยี่สิบ ยี่สิบห้ากันหมดเลยแล้วทำไมมาดามเปิ้ลได้ซื้อมะนาวเกือบทุกวัน ทำไมเขาถึงซื้อเราเพราะอะไรเพราะเขาเห็นเราบีบมะนาวให้เขาเนี่ยต่อให้มะนาวไม่มีน้ำมาดามเปิ้ลก็บีบใส่ห้าลูกหกลูกก็ต้องบีบให้เขา แล้วมาดามเปิ้ลคิดเขาสามสิบลูกค้าซื้อเราค่ะเพราะอะไรถ้าจะกินชามะนาวแบบมะนาวแท้ๆมาซื้อร้านนี้ร้านนี้เขาใช้มะนาวแท้แต่เขาขอคิดเพิ่มห้าบาท ลูกค้ารอค่ะลูกค้ายืนยืนรอซื้อค่ะร้านข้างๆขายยี่สิบ ยี่สิบห้าแต่เขาซื้อเพราะอะไรเรามีเอกลักษณ์แบบนี้ไงเราใช้มะนาวสดไง นะคะอย่างพวกนี้ มาดามเปิ้ลขายสามสิบนะคะชงโซดาเนี่ยไม่ได้ขายยี่สิบ ยี่สิบห้านะถ้าน้ำติ่งฟงเนี่ยขายสามสิบแต่ร้านร้านรอบข้างขายยี่สิบ ยี่สิบห้าหมดเลย แต่ทำไมมาดามเปิ้ลขายอย่างนี้โซดาก็ต้องแช่เย็นจัดๆด้วยเปิดใหม่ด้วยไม่เคยเอาโซดาเหลือค้างคืนจากเมื่อวานมาให้ลูกค้ากินเขาซื้อค่ะสามสิบบาท อืมนี่แหละคือคือคุณต้องพยายามหาอะไรที่มันเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณให้ได้อะทำยังไงอะร้านคุณถึงจะมีถึงจะมีความแตกต่างเขาบ้างอะร้านกาแฟเต็มไปหมดเลยคุณตอนนี้ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยใครตกงานก็มาเปิดร้านน้ำใครตกงานก็มาเปิดร้านน้ำมันง่ายไง มันง่ายมันลงทุนไม่เยอะไงคุณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคนขายเต็มไปหมดเลย ทุกอย่างพร้อมขาดอะไรล่ะขาดคนกินนี่แหละ เพราะคนกินกลายเป็นคนขายไปแล้วนึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นคุณต้องหาเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้ตัวเองให้เขาจำให้ได้ว่าถ้าจะกินกาแฟต้องมากินร้านนี้ อืมซึ่งลูกค้ามาดามเปิ้ลก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเขาจะบอกปากต่อปากเลยเอ่อทำไมถึงรู้มันจะมีลูกค้าหน้าแปลกๆมาซื้อมาดามเปิ้ลแล้วก็บอกว่าเอ่อเห็นมีคนแถวนี้เขาบอกว่าถ้าจะกินกาแฟให้มาซื้อร้านนี้ก็เลยอยากจะลองดูค่ะ เห็นไหม คือร้านมาดามเปิ้ลเป็นร้านหนึ่งในที่คนแถวนั้นบอกให้มาซื้ออ่ะ อืมเขารู้จักกันขนาดนั้นเลยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะแล้วทีนี้เทคนิคต่อไปที่มาดามเปิ้ลใช้ล่ะ ทำเลทำเลที่ตั้งก็สำคัญถ้าเพื่อนๆที่จะเปิดร้านใหม่นะ คุณต้องดูก่อนถามตัวเองให้ดีก่อนว่าคุณจะขายอะไรนะคะคุณจะขายอะไรคุณจะขายชานมไข่มุกใช่ไหมคุณจะขายชานมไข่มุกเนี่ยคุณจะไปตั้งตรงไหน ฮะถ้าเกิดคุณเอาไปตั้งตรงแถวแถวแม่บ้านนี่นี่ไว้อย่างนี้ไว้อย่างดิฉันนี่ดิฉันไม่ซื้อนะคะชานมไข่มุก ทำเลที่ตั้งพฤติกรรมของผู้คนมีผลกับการขายของคุณหมดเลยค่ะ เด็กกินชานมไข่มุก ชอบเด็กไม่กินกาแฟโบราณ อืมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยรุ่นดิฉันเนี่ยแล้วก็รุ่นป้าๆยันน้าๆยายๆเนี่ยกินกาแฟโบราณแต่ไม่กินชานมไข่มุกเพราะฉะนั้นทำเลที่ตั้งพฤติกรรมของคนซื้อเกี่ยวข้องกับการขายของเราด้วย ขายได้ขายไม่ได้ตรงนี้ก็สำคัญนะคะต้องดูพฤติกรรมด้วยเอ๊ะเขาซื้ออะไรส่วนใหญ่คนแถวนั้นเขาซื้ออะไรส่วนใหญ่คนแถวนั้นเขากินยังไงตรงนี้เกี่ยวนะคะเออพฤติกรรมคนแถวนั้นเขาไม่กินชาไข่มุกแต่คุณเอาชาไข่มุกไปตั้งอยู่ตรงนั้นตายค่ะ ขายไม่ได้ พฤติกรรมคนแถวนั้นเขาชอบกินกาแฟโบราณความเข้มข้นคือชอบกินแบบเข้มข้นโดนใจ เอาชาไข่มุกไปวางขายไม่ได้ อืม ดูด้วยว่า จริงๆแล้วคุณจะขายอะไรดูก่อนถ้าคุณจะขายชาไข่มุกโอเคชาไข่มุกกลุ่มกลุ่มที่กินชาไข่มุกคือใครเด็กวัยรุ่น เอ่อหนุ่มๆสาวๆวัยทำงานหนุ่มๆสาวๆจริงๆนะไม่ใช่รุ่นอย่างนี้นะหนุ่มๆสาวๆแบบยี่สิบต้นๆน่ะเออวัยทำงานแบบเป็นยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอันนี้เขากินค่ะแต่ถ้าเป็นแบบแนวนี่รุ่นยายป้าเนี่ย จะมาให้ดิฉันไปซื้อชาไข่มุกดิฉันไม่ซื้อ มันเลยวัยแล้ว เลยวัยที่จะกินแล้วมานั่งกินชาไข่มุกชานมใส่แป้งต้มเนี่ย รุ่นนี้ไม่กินแล้วค่ะรุ่นป้าแบบนี้ไม่กินแล้ว นะคะอ่าเพราะฉะนั้นดูด้วยทำเลพฤติกรรมของคนแถวนั้นเขาซื้ออะไรเป็นส่วนใหญ่คุณต้องดูก่อนนะเออเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าสินค้าคุณก็ไม่ตอบโจทย์เขาอีกละขายไม่ได้อีกนะคะอ่ะข้อต่อมา การบริการที่เป็นเลิศค่ะ เขาจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาดามมันก็วิ่งเอาไปให้เขานะคะเขาเอ่อเอาแก้วมาให้เราเนี่ยเราก็ชงชงใส่วิ่งเอาไปให้เขาบริการเราต้องเป็นเลิศคือคือบริการเราต้องดีพอหน้าต้องยิ้มค่ะไม่ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนก็ช่างห้ามเถียงลูกค้าด้วยข้อนี้สำคัญมากนะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามาดามเปิ้ลทำงานบริการมาโดยตลอดถามว่าจริงๆเราชอบไหมมาดามเปิ้ลไม่เคยชอบงานบริการเลยเอาจริงๆนะ เออเอาจริงๆแต่ผ่านมันมาแล้วเนี่ยนึกขอบคุณมันว่าสิ่งเหล่านั้นแหละมันมาสอนเราให้เรารู้จักว่าเราควรจะคุยกับลูกค้ายังไงบุคลิกการพูดการจากับลูกค้าควรเป็นยังไง คุณนึกออกไหมว่าถ้าคุณดูดีอะตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันแล้วแต่บุคคลค่ะไม่เป็นไรคุณไม่แต่งตัวไม่ชอบแต่งตัวไม่ว่ากันแต่คุณต้องดูดีดูสะอาด ดูสะอาดดูน่ามองอะคุณนึกออกไหมถ้าถ้าคุณแบบเออดูดีอะใครก็น่ามองใครเขาก็อยากเข้ามาคุยด้วยนึกออกไหมถ้าถ้าเราทำตัวดูดีการพูดการจาดีบุคลิกเราดีมีแต่คนอยากเข้ามาคุยด้วย นะไม่ใช่แบบแม่ค้ากาแฟเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าบาท เล่นโทรศัพท์อีกต่างหากแต่ละคน ยี่สิบห้าบาทอืมเฮ้ยเขาไม่ได้มาขอแล้วคุณกินนะเขาเอาเงินมาให้คุณนะเคยเห็นหลายคนละบางคนอ่ะย่าย่ายายายกลุ่มคุณย่าคุณยายกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่มาดามเปิ้ลโคตรชอบเลยกลุ่มบ้านๆเนี่ย มาถึงนี่แบบแกก็ยืนเก้ๆกังๆ โอ้ยคือคือที่แกมาซื้อเราเพราะอะไรรู้ไหม แกงงแกงงตรงที่เอ๊ะมันซื้ออะไรกันวะเห็นถือถุงกระดาษอะถุงกระดาษถุงหิ้วกันมันคืออะไรทำไมเห็นแต่คนมาถือร้านนี้ไปมาถือร้านนี้ไปก็เลยอยากเข้ามาดูว่าเขาขายอะไรอะทำไมเห็นแต่เขาถือถุงกระดาษร้านนี้ไปจังเลยแกก็มายืนเก้ๆกังๆในขณะที่ลูกค้ามาดามเปิ้ลยืนรอเต็มร้านเนี่ยมาดามเปิ้ลก็ต้องคุยกับเขา ไอ้กลุ่มนี้นี่แหละคุณพูดภาษาท้องถิ่นกับเขาไปเลยค่ะไม่ต้องพูดภาษากลางเพราะว่าพูดภาษากลางแล้วเขาไม่เข้าหูเขาหรอกค่ะนะคะ ด้วยความที่ร้านมาดามเปิ้ลอยู่ข้างทางคนเลยเข้าถึงง่ายด้วยมาดามเปิ้ลถามเลยยายยายจะกินอะไรยาย เห็นไหมยายแกก็มองแล้วแกก็บอกไงรู้ไหมเอาอันนี้นะแกพูดภาษาโคราชเอาอันนี้นะไอ้แบบนี้นะโอ้แบบนี้ปกติยายกินกาแฟไหมคะถามลูกค้าสิคะจะได้รู้คนแก่ปกติกินไม่กี่เมนูหรอกค่ะโอ้ยายไม่ชอบกินกาแฟเออถ้าอย่างนั้นยายเอาโอวัลตินไหมหรือนมชมพูดีไหม เสนอสิคะขายของอ่ะเออยายก็บอกเออเออเอาแบบนั้นก็ได้ นะคะผลสุดท้ายยืนคิดไปคิดมาเอาสักห้าถุงเลยแล้วกันจะซื้อไปฝากหลานด้วยเห็นไหม กลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่มาดามเปิ้ลโคตรชอบเลยกลุ่มเนี้ยควักเงินง่าย แต่คุณจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์คุณจะต้องทักทายเขาอย่าปล่อยให้เขายืนเก้ๆกังๆเออจะสั่งอะไรดีคือแกสั่งไม่เป็นแกคนแก่แกสั่งไม่เป็นแต่แกอยากกินคุณนึกออกไหมแกเห็นคนใครก็ถือแต่ถุงกระดาษยายร้านนี้ไปมันคืออะไรวะคาใจอยากมาดูสุดท้ายเห็นไหมได้ขายเขาเลยห้าถุง ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่จ่ายเงินง่ายนะคะมาดามเปิ้ลบอกไว้ดีกว่ากลุ่มที่แบบแต่งตัวดีๆด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้น คุณจะต้องมีบุคลิกมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะการพูดการจากับลูกค้ายิ้มแย้มแจ่มใสคุณต้องทำให้ได้ไม่ว่าวันนั้นคุณจะเหนื่อยแค่ไหนก็แล้วแต่เออเพราะลูกค้าเขาไม่รู้เรื่องนี้เขาไม่ได้มาขอเรากินนี่ใช่ไหมคะอ่ะ ทีนี้ อีกอันหนึ่งเลยที่อยากจะแถม จงเป็นน้ำครึ่งแก้ว อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วอย่าเป็นคนน้ำเต็มแก้วอะค่ะ อืมเคยมีนะเอ่อ บางคนมาแบบฉันรู้ ฉันรู้ทุกอย่างมาดามเปิ้ลไม่สอนนะคนพวกนี้ มาดามเปิ้ลไม่สอนเพราะอะไรโอ๊ยมาดามเปิ้ลก็แค่คนขายของข้างทางเนาะใครจะไปกล้าอาจเอื้อมสอนเขาได้นะคะถ้าคุณรู้คุณก็รู้ไปดิฉันไม่กล้าสอนคุณหรอกค่ะจริงๆดิฉันไม่กล้าสอนเพราะว่าดิฉันก็ความรู้แค่นี้แหละแค่คนขายของข้างทางจะไปกล้าสอนคุณได้ไง สุดท้ายแล้วเป็นยังไงเจ๊ง ฮะเป็นน้ำเต็มแก้วเนี่ยฉันรู้ฉันรู้ทุกอย่างคุณอย่าลืมนะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร นะคะคุณต้องหาความรู้ใส่ตัวอยู่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาคุณเห็นไหมร้านเต็มไปหมดเลยอะถ้าคุณมัวแต่นั่งกดโทรศัพท์เล่นอยู่เนี่ย ไม่มีประโยชน์ หาความรู้ค่ะแต่ละช่องที่เขามาบอกคุณอะ มาดามเปิ้ลบอกเราว่าแต่ละช่องเขาก็มีสไตล์ของเขาแต่ละช่องเขาก็มีเทคนิคของเขานี่คือทางลัดของคุณคุณเอาไปปรับใช้ได้เลยคุณชอบช่องไหนคุณปรับใช้เลยเข้าไปขอความรู้กับเขา นะคะถ้าเกิดว่าเป็นน้ำครึ่งแก้วอ่ะเออคือนั่นคือคุณต้องหาความรู้ใส่ตัวพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องสิ่งหนึ่งที่มาดามเปิ้ลไม่เคยปล่อยคือมาดามเปิ้ลพัฒนาตัวเองมาดามเปิ้ลถึงยังอยู่ได้ ต่อให้มีร้านเข้ามาก็ช่าง มาดามเปิ้ลก็อยู่ได้ นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งที่มาดามเปิ้ลอยู่ได้ด้วยก็คือมาดามเปิ้ลมีลูกค้าประจำที่มากพออยู่แล้วนะมันก็เลยอยู่ได้ต่อให้มีร้านใหม่เข้ามาเนี่ยมาดามเปิ้ลจะมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่แล้วแต่ร้านใหม่จะมาฉันไม่สนฉันจะกินร้านนี้กลุ่มนี้มาดามเปิ้ลมีเยอะพอสมควรคือเขาไม่สนใจ ร้านไหนจะมาก็ช่างฉันไม่แคร์ประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะทำยังไงอะให้ให้ดึงลูกค้าไว้อยู่ในกำมือคุณให้ได้อะเออคุณต้องลองลองเอาเทคนิคที่มาดามเปิ้ล แชร์ไปลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วก็จากช่องอื่นๆที่เพื่อนๆดูเนี่ยลองไปขอความรู้จากเขาลองดูคุณชอบแบบไหนคุณชอบสไตล์ไหนคุณเอามาปรับใช้ นะคะลองเอามาปรับใช้ดูเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจงอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วเป็นน้ำครึ่งแก้วหาความรู้ใส่ตัวอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นคุณก็แพ้เขาอ่ะตอนนี้ใครตกงานก็มาเปิดร้านน้ำเต็มไปหมดเลย นึกออกไหมคนคนซื้อแทบจะไม่มีแล้วมีแต่คนขายนั่งมองหน้ากันนี่เนี่ยบางทีเป็นลูกค้าเราดีๆนี่แหละเออแต่กลายเป็นคนขายเปิดร้านตรงข้ามกูเลยซะงั้น อุ้ยเยอะจริงๆนะคะก็ลองเอาเทคนิคที่มาดามเปิ้ลแบ่งปันไปไปใช้ดูลองใช้ดูนะคะอะไรที่ไม่เข้าใจก็เข้ามาสอบถามได้เหมือนเดิมค่ะยังทักไลน์ยังอะไรเข้ามาถามได้เหมือนเดิมอยากรู้เทคนิคอะไรอยากรู้สูตรอะไรเอ๊ะมาดามเปิ้ลทำสูตรนี้หรือยังเข้ามาถามได้นะคะในไลน์มาดามเปิ้ลก็แปะให้ดูแล้วว่ามาดามเปิ้ลใช้ไลน์อะไรเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งให้เพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะคลิปหน้ามาลุ้นกันว่าจะทำเมนูไหนนะคะสวัสดีค่ะ